แฟรนไชส์ของร้านสะดวกซื้อครับผมของ Top Daily ครับในเครือของ Central Group ครับผม
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อของเรานะครับเป็นร้านที่เรียกว่าสะดวกซื้อใกล้บ้านเนาะลงทุนน้อยคืนทุนไวครับเรามีทั้งผู้ลงทุนประเภทที่ 1 ก็คือมีที่อยากเปิดร้านนะครับหรือจะเป็นสนใจซื้อสิทธิ์เข้าไปบริหารร้านค้าใกล้บ้านก็มีครับมีทั้งสองแบบเลย ครับ
ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมคะ
ไม่เยอะเลยครับสำหรับถ้าเป็นประเภทที่ 1 คือมีที่นะครับใช้เงินลงทุนประมาณ 5 ล้านบาทนะครับในขณะที่ถ้าสมมติว่าไม่มีที่สนใจจะซื้อสิทธิ์บริหารร้านค้าครับใช้เงินลงทุนเพียง1,070,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นร้านขนาดไหนก็ตามแต่เท่ากันหมดราคาเดียวครับ
ค่ะ โอกาสทางธุรกิจของคนที่จะลงทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าจริงๆ Top Daily เราไม่ได้ใหม่ในตลาดเมืองไทยเนาะแต่ว่าเมืองไทยยังมีจุดที่ร้านสะดวกซื้อครับยังเข้าไปไม่ถึงอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็เราต้องบอกว่าเราเป็นผู้เล่นอีก player หนึ่งที่สินค้าแบรนด์ท็อปนะครับหลายๆท่านใช้บริการอยู่แล้ว สินค้าพรีเมียมราคาจับต้องได้ ครับเป็นอีกทางเลือกให้ทางผู้บริโภคที่สนใจในการเข้าไปใช้สินค้าเราครับ
ค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง
ได้เลยครับ เรามีทั้งตัวเว็บไซต์นะครับสแกนได้เลยนะครับ ตัว Top Daily Franchise นะครับสมัครได้นะครับ รวมถึงจะ add มาเพิ่มเพื่อนคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ Top Daily Franchise ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากครับ